กราบสวัสดี FC แฟนหมัดแฟนมวยไทยทุกท่านทุกคนครับพบกับช่องคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัดรายงานตัวครับวันนี้มาพบกันในศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 28 ธันวาคม 68 นัดส่งท้ายปีครับณเวทีมวยช่อง7สีวิกหมอชิดเริ่มชกตั้งแต่เวลาบ่าย 2:30โดยประมาณนะครับถ่ายทอดสดผ่านช่อง7 HD กดหมายเลข35 เช่นเดิมครับคู่มวยอาทิตย์นี้มีดังนี้ครับเปิดหัวคู่แรกเป็นซุปเปอร์เอ็กซ์สอศรีสวัสดิ์ปะทะกับแสนศึกสราชภูมิน้ำหนักพิกัด104 ปอนด์คู่ที่2ยอดกุมารรถสวยจ่าเจไซผิวปะทะกับน็อตใหม่บออุรชาพิกัดน้ำหนัก106 ปอนด์คู่ที่2ครับเป็นเพชรเดือดโกริตะมวยไทยปะทะกับดอกไม้ไฟสอชมกลิ่นพิกัดน้ำหนัก109 ปอนด์คู่เอกนำรายการครับอเล็กจิตเมืองนนท์ปะทะกับไซเบอร์สอเทียนโพพิกัดน้ำหนัก144 ปอนด์ครับก็ถือว่าจัดมาได้น่าสนใจประกบมาได้สูสีออกเบียดกันเลยครับก่อนที่จะไปคัดมวยเด็ดวิเคราะห์วิจารณ์มวยกันนะครับฝากทุกท่านช่วยกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามและ Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้กับโจ๊กเมาหมัดด้วยกันนะครับ และสำหรับแฟนมวยคอมวยไทยตัวจริงท่านใดครับที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์มวย VIP ของโจ๊กฟรีๆครับในกลุ่ม VIP ของเราครับมีภาคราคาภาคมวยหูให้ฟังกันสดๆจากเวทีจากสนามทุกวันทุกรายการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยครับภาคโดยทีมงานของเรานั่นเองครับมวยหูอิมซันตาเฟ่เสียงคมชัดราคาไวราคาจริงข้อมูลสืบลึกสืบตรงรู้ระบบหายใจนักมวยรู้บรรยากาศรู้ขาใหญ่แถมยังมีลายราคาพิมพ์สดวิต่อวิที่โจ๊กทำเองกับมือครับพร้อมส่งรูปร่างเนื้อตัวผลตาชั่งน้ำหนักข้อมูลประวัตินักมวยฟอร์มการชกเลทล่วงหน้าเลทก่อนชกพร้อมมีทัศนะแนวทางมวยเด็ดติดดาวให้ทุกศึกทุกสายอีกครับที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับและมีที่ติดปลายนวมดีๆกดมวยเดียวมวยชุดราคานี้เปิดให้ออกตัวกลางอากาศกันตลอดด้วยครับมันคงปลอดภัยแน่นอนครับครบเครื่องเรื่องมวยคุ้มเกินคุ้มต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ ID Line @jjj911 มีตัวแอดนำหน้าด้วยหรือง่ายๆครับจะจิ้มลิงก์ที่โจ๊กปักหมุดไว้ด้านใต้คลิปใต้คอมเมนต์นี้เลยก็ได้นะครับรับรองเข้าเป็นครอบครัวเดียวกับคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัดหวานเจี๊ยบกันทุกศึกทุกสายอย่างแน่นอนนะครับ มาเริ่มวิเคราะห์กันที่คู่แรกเปิดหัวของรายการครับคู่นี้เป็นซูเปอร์เอ็กซ์สอศรีสวัสดิ์ปะทะกับแสนศึกสราชภูมิน้ำหนักพิกัด104 ปอนด์มุมแดงครับเป็นซูเปอร์เอ็กซ์สอศรีสวัสดิ์ในวัย 16 ปี สูง 168 เซนน้ำหนักปล่อยๆ 49 กิโลชกมวยมาแค่ 20 ครั้งนะก็เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชปกติเนี่ยเด็กซ้อมอยู่ที่ค่ายสอศรีสวัสดิ์ที่เกาะสมุยแต่ว่าล่าสุดครับเด็กมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายใหญ่แล้วครับแคมป์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมเสี่ยแขกดูแล ซูเปอร์เอ็กซ์เนี่ยเขาเป็นมวยซ้ายนะประเภทฝีมือครับทรงตั้งรับดักถีบแรงดักวางแข้งซ้ายหนักดักเสียบดักแทงมีหมัดมีศอกสวนอาวุธได้จุกจิกหลากหลายหลักเหลี่ยมดีแต่ข้อเสียคือซูเปอร์เอ็กซ์ชกมวยติดทรงถอยเข่าในไม่ค่อยจะสู้ครับระบบหายใจเด็กยังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ยังใหม่อ่ะยังมาชกเมืองกรุงได้แค่2ครั้งเองผลงาน3ครั้งหลังสุดครับมีไปชนะน็อกที่ภาคใต้มาครั้งหนึ่งจากนั้นครับมาชกเมืองกรุงเป็นครั้งแรกนะก็เอาชนะคะแนนจอมแก่นส.ราชพันธ์ที่อ้อมน้อยศึกเกตเพชรวันเสาร์100 ปอนด์ล่าสุดพลิกแพ้คะแนนให้กับแสนศึกสราชภูมิผู้ชกในวันนี้มาที่อ้อมน้อยเกตเพชรวันเสาร์102 ปอนด์ครับ3ฟอร์มหลังในเด็กชนะ2แพ้1นะก็ถือว่าฟอร์มสดใช้ได้ครับซูเปอร์เอ็กซ์ ส่วนทางด้านของแสนศึกสราชภูมิหรือชื่อเก่าที่เจ้าสู้ศึกศิษย์บอลสยามเดิมนะครับอายุเพียงแค่14 ปีนะส่วนสูง167 เซนน้ำหนักปล่อย49 กิโลชกมวยมาประมาณ30ครั้งเป็นนักชกดาวรุ่งจากมหาสารคามเก็บตัวฟิตซ้อมบริการสราชภูมิเขตมีนบุรีแสนสุขเป็นมวยเข่าทรงบู๊ประเภทเชิงไม่สนชนลูกเดียวเดินติดประชิดตัวคว้าคอปั้มตีล็อกคอเหนียวหนึบเด้งเสียบขวางแทงแทงแหลมแทงเจ็บปอดใหญ่ปลายแรงใจสู้มากๆแต่ข้อเสียคืออาวุธมวยเขาน้อยอ่ะเขาจะเข่าอย่างเดียวเลยแล้วก็ฝีมือเนี่ยเป็นรองคู่ชกชัดเจนต้นๆนี่จะเป็นรองแน่ผลงาน3ไฟต์หลังสุดที่แสนศึกชกไว้ถือว่าฟอร์มเด็กสดมากครับมีไปขวางเสียบเข่าครับชนะน้องยก3เจ้าผักบุ้งเพชรเกตเพชรมาที่ช่อง702 ปอนด์จากนั้นก็ไปต่อยเขา1 ปอนด์นะแต่ว่าไม่มีปัญหาเลยครับชนะคะแนนนิวเคลียร์สอสุนันโทที่อ้อมน้อยศึกเกียรติเพชรวันเสาร์ชก103 ปอนด์ต่อ104 ปอนด์ล่าสุดครับพลิกชนะคะแนนซุปเปอร์เอ็กซ์สอศรีสวัสดิ์คู่ชกในวันนี้มาที่อ้อมน้อยเกียรติเพชรวันเสาร์102 ปอนด์10 ไฟต์หลังเนี่ยเด็กยังแพ้ใครไม่เป็นครับชนะรวด10 ไฟต์เลยสดมากๆครับแสนศึกมวยคู่นี้ครับอย่างที่ผมให้ข้อมูลไปข้างต้นเขาเคยชกกันมาแล้วรอบหนึ่งครับที่เวทีมวยอ้อมน้อยศึกเกียรติเพชรวันเสาร์เมื่อเดือนที่ผ่านมานี่เองเกมการชกวันนั้นครับ3ยกแรกเนี่ยต้องบอกว่าซูเปอร์เอ็กซ์เนี่ยทำได้ดีกว่าฝีมือซ้ายเขาจัดอาวุธเนี่ยออกนำไปไกลหลายช่วงตัวเกมมันเปลี่ยนช่วงปลายยก3กับยก4ครับเพราะว่าแสนศึกเนี่ยเขาเดินจับปั้มตีในอย่างเดียวแล้วทำได้ดีด้วยแสนศึกนี่ตีจนซูเปอร์เอ็กซ์เนี่ยออกอาการยุบหรือออกอาการช็อตให้เห็นเลยแต่ว่าขึ้นมายก5ครับซูเปอร์เอ็กซ์ก็เตะคืนได้หลายแข้งนะเตะคืนซ้ายได้หลายดอกเลยครับแต่ว่าอาจารย์เนี่ยไม่ให้ผ่านนะจบเกมเป็นทางด้านของแสนศึกเบียดชนะไปอย่างสนุกสุดมันวันนี้ครับทีมงานซูเปอร์เอ็กซ์ครับยังคาใจอ่ะขอแก้มือใหม่ที่ช่อง7สีไปซะเลยนะครับขยับจากเวท102 ปอนด์เป็น104 ปอนด์เมื่อเปรียบเทียบให้ฟังกันอีกรอบนึงนะซูเปอร์เอ็กซ์เนี่ยเป็นรุ่นพี่4 ปีจะได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างช่วงชกที่สูงลอยกว่าหน่อยนึงจังหวะฝีมือทางซ้ายนี่ได้เปรียบเห็นเลยเตะซ้ายเตะกินเปล่าแล้วมีหมัดศอกบวกด้วยอาวุธเนี่ยหลากหลายรวดเร็วกว่าเชิงชกดีกว่าและก็ได้เปรียบข้อค่ายการฟิตซ้อมซ้อม PK การทำมวยได้เปรียบคู่ปล้ำเยอะส่วนทางด้านของแสนศึกจะได้เปรียบในเรื่องของกระดูกเมืองกรุงนะครับกระดูกเมืองกรุงดีกว่าชกเมืองกรุงมามากกว่าชกมาประจำอ่ะ10 ไฟต์ชนะรวดเลยนะครับแล้วก็ความแข็งแรงเนี่ยแสนศึกกินขาดเลยยิ่งปั้มตีเข่าในนี่ยิ่งได้เปรียบร่างกายดีกว่าระบบหายใจดีกว่าเข่าในจับตีตัวเดียวตลาดหลักทรัพย์ไม้แรกตั้งน้ำเงินแสนศึกต่อ 5-4 ถ้าวัดตามเชิงไปแล้วคู่นี้โจ๊กชอบไปที่มุมน้ำเงินครับจุ้แสนศึกสราชภูมิชั่วโมงนี้อย่าได้หาสวนเด็กคนนี้เลยครับมาแรงจริงแสนศึกเด็กร่างกายดีมากครับโดนหนักๆนี่ไม่มีอาการไม่มียุบไม่มีช็อตปอดใหญ่มากยิ่งโดนยิ่งเดินหัวใจมวยธาตุทรหดมวยเนี่ยสุดๆเลยนะครับแถมว่าแสนศึกนี่ชกกลางวันประจำชกเมืองกรุงสม่ำเสมอระบบหายใจไม่ต้องห่วงอยู่ในช่วงที่กำลังฮอตกำลังสดมากๆ10 ไฟชนะรวดมวยกำลังห้าวมวยกำลังได้ใจเลยครับแต่ว่าต้นๆอย่าเพิ่งไปต่อแสนศึกนะรอให้เป็นรองก่อนเพราะว่ายังไงแล้วช่วงต้นๆเนี่ยซูเปอร์เอ็กซ์จะเตะซ้ายกินเปล่าก่อนแล้วราคาเนี่ยมันจะไปอยู่ซูเปอร์เอ็กซ์รอช้อนรองแสนศึกตอนเป็นรองครับคาดว่าไฟต์นี้ซูเปอร์เอ็กซ์เนี่ยจะเตะแสนศึกจนเหนื่อยเองเหมือนเดิมและเบียดเสียสีกับไปแล้วปลายๆครับแสนศึกใช้ลูกแข็งแรงปั้มตีเข่าตีในตัวเดียวคาดว่าแสนศึกจะย้ำแค้นเอาชนะคะแนนได้อีกหนึ่งครั้งครับชอบน้ำเงินแสนศึกสราชภูมิ ไปต่อคู่ที่2ของรายการครับคู่นี้เป็นยอดกุมารรถสวยจ่าเจตปะทะกับน็อตใหม่วอุรชาพิกัด106ปอนด์มุมแดงครับยอดกุมารรถสวยจ่าเจตหรือกุมารทองสันติอุบลเดิมอายุ24ปีสูง160เซนน้ำหนักปล่อย52กิโลชกมวยมาเกือบ100ไฟแล้วลูกหลานจากอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีเก็บตัวฟิตซ้อมบริค่ายรถสวยจ่าเจตใส่ผิวที่เพชรบุรีลูกน้องจ่าเจตทองพิมายนั่นเองยอดกุมารเป็นมวยขวาฝีมือครับหมัดหนักด้วยบูได้ตั้งรับเป็นวางแข้งขวาหนักดักเสียบเข่าแรงทีเด็ดอยู่ที่ลูกต่อยหมัดหมัดขวาเขาต่อยได้หนักจริงเป็นมวยที่มีวินาทีทองดีลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดทั้งเกมการชกเก๋านิ่งเลยแต่ว่าข้อเสียคือตั้งแต่ได้แชมป์ไปครั้งก่อนเนี่ยยอดกุมารหยุดหายไปราวๆ 5-6 เดือนนะครับเรื่องความสดเนี่ยเป็นรองคู่ชกแน่ร่างกายเป็นรองเขาแน่ผลงาน3ครั้งหลังสุดยอดกุมารชกไว้ก่อนที่จะหายไปเนี่ยสดมากนะมีไปเตะเจาะยางเขาแตกเลยครับชนะน็อกยก3เพชรนิวัฒน์สจารุวรรณเวท105ปอนด์ที่เวทีมวยราชดำเนินจากนั้นครับไปต่อยหมัดซ้ายครับหมัดเดียวเลยเปี้ยงชนะน็อกยก3บั้งไฟโก้ไซมูลสนุกเกอร์ที่ช่อง7 104ปอนด์ล่าสุดได้ชกชิงแชมป์ครับไปต่อยหมัดขวาและได้นับค้ำครับชนะคะแนนเพชรเดือดโกริตะมวยไทยได้แชมป์ช่อง7 405ปอนด์ไปครองจากนั้นเขาก็หยุดหายไปเลยครับ 5-6 เดือนถือว่ายอดกุมารนี่ฟอร์มสดนะมาสู้มาดีทุกครั้งเลยชนะ4ไฟรวดยาวเลยทีเดียวส่วนน้ำเงินครับเป็นน็อตใหม่วาอุรชาหรือ JP Power หรือบังริดแอปไมเคิลเดิมครับอายุ17ปีสูง167เซนน้ำหนักปล่อย51กิโลชกมวยมาราวๆ 80-90 ครั้งเป็นนักชกดาวรุ่งจากสระแก้วเก็บตัวฟิตซ้อมบริค่ายวออุรชาอยู่กับเสียฟิลน็อตใหม่เป็นมวยขวาฝีมือจัดจ้านสายตาดีเก็บกันบังโต้ลัดกุมครับถอยวางแข้งขวาหนักเน้นเนียนตาเตะพับโหนขวางแทงคาโหหมัดศอกสวนดีเข้าออกรวดเร็วอาวุธจุกจิกหลากหลายสมองมวยเป็นเลิศแต่ข้อเสียคือเขาเป็นมวยที่ไม่ชอบเดินอ่ะเดินไม่เป็นถอยทรงเดียวครับตั้งรับอย่างเดียวถ้าเอาชนะคู่ชกไม่ขาดมีโอกาสโดนบีบว่าถอยอย่างเดียวแล้วก็ชูสวนให้แพ้ได้เลยครับผลงาน3ครั้งหลังสุดที่น็อตใหม่ชกไว้ครับมีไปพลิกแพ้คะแนนให้กับมนพระรามสิทธิเพชรฉลูกันที่ช่อง7ชก103ปอนด์วันนั้นเนี่ยถูกชูสวนราคาให้แพ้อาวุธเนี่ยน็อตใหม่ชนะเยอะแต่ว่าถอยเยอะครับเขาเลยชูให้มนพระรามชนะซะเลยจากนั้นทันควันครับขอแก้มือกับตัวเดิมทันทีเลยครับและเป็นการชกชิงแชมป์ช่อง7ด้วยสรุปว่าน็อตใหม่แก้มือได้ครับเอาชนะคะแนนขาดลอยมนพระรามแย่งแชมป์102ปอนด์เวทีช่อง7มาครองจนได้และเด็กก็หยุดไป4เดือนล่าสุดกลับมาชกครับข้ามศึกข้ามสายไปชกเพชรยินดีและไปต่อยเขา2ปอนด์ด้วยแต่ว่าไม่มีปัญหาครับชนะคะแนนชิคาระเพชรยินดีแคเดมี่ขาดลอยวันนั้นเนี่ยมาแทนคู่ปล่อยเวทชก111ปอนด์ต่อ113ปอนด์ครับแพ้1ชนะ2ไฟลวดก็ถือว่าเก่งจริงนะครับน็อตใหม่ตัวนี้มวยคู่นี้ครับต้องบอกว่าเขาเป็นดีกรีแชมป์ช่อง7ด้วยกันทั้งคู่นะยอดกุมารเนี่ยแชมป์ช่อง7 105ปอนด์ส่วนน็อตใหม่เนี่ยแชมป์ช่อง7 102ปอนด์แชมป์ชนแชมป์เก๋าปะทะกับสดสูสีได้เสียเลยครับตลาดหลักทรัพย์ไม้แรกตั้งน้ำเงินน็อตใหม่ต่อ 41-8 สำหรับคู่นี้ครับโจ๊กชอบไปที่น้ำเงินครับเจ้าน็อตใหม่วออุรชา ผมมองว่าร่างกายน็อตใหม่ดีกว่าครับตัวสูงยาวใหญ่กว่า 6-7 เซนมีรายการชกประจำกว่าครับและเด็กกำลังโตด้วยครับกำลังตัวใหญ่กำลังพองเลยอะฝีมืออาวุธมวยทางขวานี่จัดจ้านมากๆชกทรงตีหัวเข้าบ้านจุกจิกชวนปวดหัวครับแล้วผมจะบอกว่าน็อตใหม่เนี่ยเขาไม่กลัวมวยทรงยอดกุมารด้วยนะครับน็อตใหม่เนี่ยเขาแพ้มวยบู๊มวยทรงเข่าแต่ทรงฝีมือมวยหมัดหนักๆแบบยอดกุมารเนี่ยน็อตใหม่เขาไม่กลัวนะครับแล้วที่สำคัญเลยครับยอดกุมารในตัวเล็กกว่าน็อตใหม่เยอะเลยครับแถมหยุดไปนานอีก 5-6 เดือนอาวุธมวยเนี่ยช้าฝ่ายเห็นแน่น็อตใหม่ไวกว่าเยอะอยู่ที่ต้นๆอย่างเดียวเลยครับว่าน็อตใหม่เนี่ยจะพลาดไปโดนลูกเจาะยางกับลูกต่อยหมัดหล่นร่วงก่อนไหมถ้าไม่โดนนะบล็อกได้หมดอะเบียดเสียดสีกับไปแล้วไปปลายนี้น็อตใหม่ใหญ่กว่าร่างกายดีกว่าสดกว่าฝีมือจัดกว่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ชอบไปนี่น็อตใหม่ดูเป็นตัวน่าชนะครับและเป็นต่อที่คู่รองครับคู่นี้จริงๆแล้วต้องเป็นทางด้านของเวนอมนี่ชกกับแสนวริศนะแต่ว่าทั้งคู่ได้ถอนออกไปคู่นี้เขาเลยยกมาใหม่ทั้งคู่เลยเป็นเพชรเดือดกริตะมวยไทยปะทะกับดอกไม้ไฟสอชมกลิ่นพิกัด109 ปอนด์คู่นี้มาแทนแบบรู้ตัวทั้งคู่แลกกันเดือดแน่นอนครับมุมแดงครับเพชรเดือดกริตะมวยไทยอายุ 21 ปีสูง 167 เซนน้ำหนักปล่อย 51 กิโลชกมวยมา 60-70 ครั้งเป็นนักชกจากชัยภูมิเก็บตัวฟิตซ้อมบริค่ายเกียรติเพชรเป็นมวยคนจัดดวงค่ายกำลังมาแรงครับช่วงนี้เกียรติเพชรยังไม่แพ้ใครเลยมีแค่ชนะกับเสมอดวงค่ายดีจริงนะเพชรเดือดเป็นมวยซ้ายประเภทเข่าผสมฝีมือบูได้ถอยเป็นวางแข้งหนักมาศอกซ้ายคมอันตรายปอดใหญ่ปลายแรงเข่าในปั้มตีแข็งแรงมากกล้าและกล้าชนหัวใจเกินร้อยด้วยแต่ข้อเสียคือเพชรเดือดเนี่ยเขาเป็นมวยที่ระบบป้องกันตัวไม่ดีจังหวะเป็นรองเขาแล้วเดินบทเข้าไปเนี่ยการชอบตกหน้าลอยตลอดเลยนะผลงาน3ครั้งหลังสุดที่เพชรเดือดชกไว้ครับมีไปชนะน็อกยก3ลักภูหลวงสสมหมายที่ราชดำเนินพลังใหม่105 ปอนด์จากนั้นเขาก็ย้ายศึกครับจากศึกพลังใหม่มาชกเกียรติเพชรเป็นครั้งแรกนะแล้วก็ได้ชิงแชมป์เลยด้วยครับแต่สรุปว่าพลิกแพ้คะแนนให้กับยอดกุมารโลสวยจ่าเจตชวดแชมป์เวทีช่อง7 105 ปอนด์ไว้ล่าสุดไปชกแทนแบบรู้ตัวเอาชนะคะแนน1สยามสเรชพันธ์ที่ช่อง7ไว้ได้แบบสวยสดงดงามชนะขาดเลยนะครับ3ไฟหลังแพ้1ชนะได้2ถือว่าฟอร์มดีเลยครับเพชรเดือดส่วนทางด้านน้ำเงินครับเป็นดอกไม้ไฟสอชมกลิ่นหรือท็อปเฟรี่ยิมหรือสันติอุบลเดิมอายุ 19 ปีสูง 162 เซนน้ำหนักไปปล่อย 52 กิโลชกมวยมา 80 ครั้งเป็นนักชกจากอุบลราชธานีเก็บตัวฟิตซ้อมบริค่ายสันติอุบลมีทนายอัจฉริยะขึ้นถอดมงคลค้ำหน้าเสืออัดฉีดให้ความน่าเชื่อถือนี่ดีเยี่ยมแน่นอนหน้าเสือใช้ได้เลยดอกไม้ไฟเป็นมวยประเภทบูเตะขาต่อยหมัดหนักแรงทุกลูกเดินชนเตะเจาะยางต่อยหน้าต่อยท้องบวกหมัดบวกศอกซ้ายหนักแรงทุกลูกปั้มตีเข่าแข็งแรงอาวุธซ้ายของเขาลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดเวลาครับแต่ข้อเสียคือดอกไม้ไฟเนี่ยตัวเล็กสั้นฝักเขาประมาณ5 เซนเลยนะผลงาน3ครั้งหลังสุดที่เขาชกไว้นะครับฟอร์มสดมากมีชนะคะแนนเพชรเมืองกันช.5 พยัคฆ์ที่ศึกปทุม108 ปอนด์จากนั้นไปพลิกชนะคะแนนพยัคฆ์ศักดิ์สตูลมวยคนจัด110 ปอนด์ที่ช่อง7สีล่าสุดเอาชนะคะแนนเพชรเมืองกันช.5 พยัคฆ์ที่ราชดำเนินศึกท่อน้ำไทย108 ปอนด์ไว้ได้อีกครั้งหนึ่งครับก็3ไฟต์ที่ชนะรวด3ไฟต์กำลังได้อกกำลังได้ใจกำลังร่างกายดีเลยครับดอกไม้ไฟ มวยคู่นี้ถือว่าประกบไม่ได้ถูกคู่มากครับเป็นมวยซ้ายชนกับมวยซ้ายสายแรกสายลุยกันทั้งคู่นึกไม่ออกเลยครับว่าใครจะเดินใครจะถอยนะเพราะว่าเป็นมวยบู๊ทั้งคู่อะเพชรเดือดเป็นรุ่นพี่2ปีจะได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างช่วงชกเนี่ยสูงลอยกว่า 5-6 เซนเป็นมวยคนจัดช่วงนี้ดวงค่ายมาแรงครับดวงค่ายเกียรติเพชรนี่แพ้ใครไม่เป็นเลยมีชนะกับเสมอนะครับก็ถือว่าหน้าเสือแข็งด้วยหัวใจมวยธาตุมวยเนี่ยเพชรเดือดดีกว่าประเภทเดินบู๊เดินชนปอดใหญ่ปลายแรงคุ้นชินกับการชกกลางวันซะมากกว่านะครับเพชรเดือดส่วนทางด้านของดอกไม้ไฟเป็นรุ่นน้องจริงครับแต่ว่าชกมวยมาเยอะกว่ากระดูกดีกว่าน้ำหนักตัวเนี่ยหนักกว่าได้เปรียบเรื่องเวทปะทะและฟอร์มการชกของดอกไม้ไฟสดกว่าครับ3ครั้งหลังนี่ชนะมันลวดและสู้ไว้ได้ดีทุกครั้งกำลังห้าวร่างกายกำลังดีครับดอกไม้ไฟตลาดทรัพย์มาแรกเปิดเสมอน้ำเงินดอกไม้ไฟครับถ้ามองตามทางมวยไปแล้วโจ๊กยังชอบไปที่น้ำเงินครับเจ้าดอกไม้ไฟท็อปแฟรี่ยิมเพราะผมมองว่าดอกไม้ไฟเนี่ยเขาไม่กลัวมวยทรงบู๊เตะขาต่อยหมัดนะครับอย่างเช่นพวกเพชรอาเธอร์นี่เขากดน็อกมาแล้วนะครับลาวสตาร์นี่กดหล่นมาแล้วเพชรเมืองกันนี่ชนะมาถึง2รอบอย่างด่วน99เนี่ยดอกไม้ไฟเกือบพลิกชนะราคาแพงมาได้แล้วนะครับวันนี้ต้องมาเจอกับเพชรเดือดทรงเนี้ยดอกไม้ไฟไม่กลัวนะครับดอกไม้ไฟวันนี้ได้สดได้ร่างกายฝีมือมวยก็ไม่มีเป็นรองแน่นอนนะครับถึงตัวเล็กแต่ผมมองว่าแข็งแรงกว่ากังวลอยู่เรื่องเดียวคือหน้าเสือคนจัดเพราะว่าค่ายเกียรติเพชรนี่มาแรงชกที่ช่อง7นี่แพ้ยากจริงข้อนี้ต้องระวังหน่อยนะครับแต่ดูโดยรวมแล้วหน้าวัดไปที่น้ำเงินครับดอกไม้ไฟท็อปแฟรี่ยิมบทเบียร์เสียสีกับแล้วไปปลายครับผมดูว่าดอกไม้ไฟพลิกเอาชนะไปได้ครับมาถึงคู่เอกนำรายการครับอเล็กจิตเมืองนนท์ปะทะกับไซเบอร์สอเทนโพพิกัดน้ำหนัก144ปอนด์มุมแดงครับอเล็กจิตเมืองนนท์24ปีสูงถึง179เซนเลยปล่อยๆนี่75กิโลนะครับตัวใหญ่มากชกมวยมา 80 ครั้งเป็นนักชกจากประเทศอิตาลีแต่ว่ามาชกมวยไทยเนี่ยที่ประเทศไทยมาเป็น10 ปีแล้วชกตั้งแต่ยังเล็กเลยนะครับก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายจิตเมืองนนท์ซ้อเอส่งเข้าประกวดวันชกเนี่ยจะมีทนายอัจฉริยะขึ้นถอดมงคลเองก็ถือว่าน่าเสือดีอเล็กเป็นมวยขวามวยเข่าสูงยาวตัวใหญ่ครับเดินเปิดเกมชนเตะนำปั้มตามดักเสียบโยนแทงคว้าคอล็อกลัดขวางหน้าโอ้โหหมอนี่แทงเจ็บแทงลึกและแข็งแกร่งมากๆแต่ข้อเสียคือวันนี้อเล็กเนี่ยกระดูกมวยเป็นรองแล้วก็ฝีมือมวยเนี่ยเป็นรองคู่ชกเยอะเลยผลงาน3ครั้งหลังสุดนะครับมีไปเสมอกับเพชรภูไทยอบจ.นครพนมที่ช่อง7เวท112ปอนด์จากนั้นไปแพ้คะแนนให้กับเป็นต่อแป๊ะมีนบุรีที่ภาคใต้ล่าสุดตัวใหญ่กว่าเขาเยอะเลยครับชนะคะแนนก้องศึกศิษย์สารวัตรเสือ145ปอนด์ชนะขาดลอยที่ช่อง7สีไว้ได้นะครับก็3ฟอร์มหลังเนี่ยเสมอ1แพ้1ชนะ1นะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาชกช่อง7สีเป็นคู่เอกอีกครั้งนึงครับอเล็กส่วนน้ำเงินเป็นไซเบอร์สอเทนโพหรือชื่อเดิมลุงกิจบอลุงโลดอายุ23ปีสูง175เซนปล่อยๆ70ฟาโลก็ชกมวยมาเป็น100ครั้งอ่ะเป็นนักชกจากระนองล่าสุดครับย้ายมาเก็บตัวฟิตซ้อมบริค่ายสอเดชพันธ์ครับซ้อมค่ายใหญ่อยู่กับรองเชษเป็นที่เรียบร้อยซ้อมดีเยี่ยมความน่าเชื่อถือดีมากไซเบอร์เป็นมวยซ้ายประเภทครบเครื่องเลยครับนอกได้ในมีสายตาดีตั้งรับจับทางวางแข้งซ้ายหนักมากเตะเจาะยางหมัดศอกซ้ายสวนคมมากลงในไล่แขนกดคอมีเหลี่ยมบิดหักเท IQ สมองมวยระดับปรมาจารย์ แต่ข้อเสียคือไซเบอร์ตัวเล็กกว่าเยอะน้ำหนักตัวเนี่ยเบากว่าคู่ชกเรา4 โลเลยแรงปะทะเป็นรองและก็ตัวสั้นกว่าด้วยผลงาน3ครั้งหลังสุดที่เขาชกไว้ครับมีไปพลาดโดนศอกครับแพ้น็อกยก2ให้กับเพชรภูไทยอบจ.นครพนมที่รายการ RWS 3 ยก140 ปอนด์จากนั้นครับไปชนะคะแนนก้องศึกศิษย์สารวัตรเสือที่สระแก้ว139 ปอนด์ล่าสุดมาชกแก้มือกับตัวเดิมครับเป็นการชิงแชมป์ด้วยนะชนะคะแนนก้องศึกศิษย์สารวัตรเสือย้ำแค้นได้อีกครั้งพร้อมได้แชมป์ภาคใต้ไปครองเลยนะครับ3ครั้งหลังครับแพ้น็อก1ชนะคะแนน2ครั้งติดรอบนี้กลับมาชกในเมืองกรุงและก็มาชกที่ช่อง7เป็นครั้งแรกนะครับไซเบอร์มวยคู่นี้ต้องบอกว่าวงนอกวัดกับวงในศิลปะวัดกับพละกำลังถ้าชอบสูงยาวใหญ่เข่าในเหนียวหนึบเนี่ยไปอยู่ที่อเล็กเลยครับแต่ถ้าชอบซ้ายฝีมือจัดจ้านกระดูกมวยดีกว่านี่อยู่ที่ไซเบอร์ครับตลาดหลักทรัพย์ไม้แรกตั้งแดงอเล็กต่อ 11-8 คู่นี้ครับโจ๊กขอกัดฟันเลือกไปที่มวยรองอย่างน้ำเงินครับชุดไซเบอร์สอเทียนโพแล้วกันหมอนี่ฝีมือซ้ายโคตรจะจัดจ้านกระดูกมวยในไซเบอร์กินขาดได้เจ้าอเล็กเลยนะไซเบอร์นี่เมื่อก่อนใช้ลุ่งกิจสมัยเขาลุ่งนี่ชนะมวยตัวใหญ่แบบหลังขาววอสังประภัยมาแล้วชนะระดับเพชรดำไก่ย่าง5ดาวนู่นเขี้ยวพรัญชัยจิตเมืองนนท์นี่ปราบมาแล้วครับรวมถึงเคยปราบรถถังจิตเมืองนนท์มาแล้วชูเจริญแสงมณีไซเบอร์เตะอยู่หมดแล้วนะครับที่ผมกังวลอยู่เรื่องเดียวคือลูกใหญ่กับลูกเล็กนี่แหละนะเพราะว่าไซเบอร์นี่ตัวเล็กกว่าเยอะอเล็กนี่ตัวเขาใหญ่จริงได้ทั้งส่วนสูงได้ทั้งเวทปะทะแต่ว่าอเล็กนี่ไม่ใช่มวยเก่งเขาแค่เป็นมวยตัวใหญ่อาศัยเดินปั้มเข่าเอาอะแต่ว่าถ้าวัดฝีมือกันจริงๆอะไซเบอร์เก่งกว่าเยอะนะกังวลอยู่เดียวคือตัวเล็กนี่แหละรองไซเบอร์ไปก่อนครับมีราคาให้ออกตัวขยับขยายได้ง่ายแน่ครับชอบไซเบอร์ใช้แผนตีหัวเข้าบ้านเบียดพลิกเตะซ้ายยาวๆไซเบอร์จะเอาชนะไปได้ครับจัดไปครับจัดไปครับทัศนะคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัดศึกมวยไทย7สีในวันอาทิตย์นี้คู่แรกชอบน้ำเงินครับแสนศึกส.ราชภูมิคู่2ชอบน้ำเงินครับน็อตใหม่วอุราชาคู่รองชอบไปที่น้ำเงินครับดอกไม้ไฟท็อปแฟรี่ยิมและคู่เอกปิดท้ายรายการครับชอบไปที่น้ำเงินไซเบอร์ส.เทียนโพครับ7สีอาทิตย์นี้โจ๊กชอบน้ำเงินยกมุมไปเลยครับฟังแล้วชอบเหมือนจัดตามมาได้ใครฟังแล้วขัดใจสวนทางกันไปได้เลยครับหมัดมวยไม่มีอะไรแน่นอนครับอะไรที่เราไม่เคยเห็นยังเห็นมานักต่อนักแล้วครับอะไรที่แปลกๆก็มีมาหมดแล้วไม่มีใครรู้ตัวชนะ 100% หรอกครับมองให้เหมือนกรรมการมองให้เป็นเกมของกีฬาครับอยู่ตัวถูกอยู่ตัวดีแต่งตัวบางทุนกินเอาสองข้างนั่นแหละครับคือยอดเซียนและสำหรับแฟนมวยคอมวยไทยตัวจริงท่านใดครับที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์มวย VIP ของโจ๊กฟรีๆครับในกลุ่ม VIP ของเราครับมีภาคราคาภาคมวยหูให้ฟังกันสดๆจากเวทีจากสนามทุกวันทุกรายการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยครับภาคโดยทีมงานของเรานั่นเองครับมวยหูอิมซันตาเฟ่เสียงคมชัดราคาไวราคาจริง ข้อมูลสืบลึกสืบตรง รู้ระบบหายใจนักมวย รู้บรรยากาศ รู้ขาใหญ่ แถมยังมีลายราคาพิมพ์สดวิต่อวิที่โจ๊กทำเองกับมือครับ พร้อมส่งรูปร่างเนื้อตัวผลตาชั่งน้ำหนัก ข้อมูลประวัตินักมวย ฟอร์มการชก เลทล่วงหน้า เลทก่อนชก พร้อมมีทัศนะแนวทางมวยเด็ดติดดาว ให้ทุกศึกทุกสายอีกครับ ที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ และมีที่ติดปลายนวมดีๆ กดมวยเดียว มวยชุด ราคานี้เปิดให้ออกตัวกลางอากาศกันตลอดด้วยครับ มันคงปลอดภัยแน่นอนครับ ครบเครื่องเรื่องมวยคุ้มเกินคุ้ม ต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ ID Line @jjj911 มีตัวแอดนำหน้าด้วย หรือง่ายๆครับ จะจิ้มลิงก์ที่โจ๊กปักหมุดไว้ด้านใต้คลิป ใต้คอมเมนต์นี้เลยก็ได้นะครับ รับรองเข้าเป็นครอบครัวเดียวกับคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัด หวานเจี๊ยบกันทุกศึกทุกสายอย่างแน่นอนนะครับ และท้ายนี้ครับหากข้อมูลที่โจ๊กวิเคราะห์วิจารณ์ไปครับอาจจะขาดตกหรือบกพร่อง หรืออาจจะมีผิดพลาดบ้างประการใดครับหรืออาจจะไม่ถูกใจใครนะครับโจ๊กก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับเป็นการคาดเดาล่วงหน้าเพียงเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับขอให้ท่านโชคดีมีชัยนะครับสวัสดีปีใหม่ขอให้ร่ำรวยเฮงเฮงหมันหมานสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนแล้วพบกันใหม่รายการหน้าครับวันนี้โจ๊กขอตัวลาไปก่อนสวัสดีปีใหม่เฮงเฮงครับ